สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dark World นะครับ วันนี้เราก็จะมาอยู่กับเกม Soul Land กันอีกเช่นเคยนะครับ จากปกคลิปนะ วันนี้เราก็จะมาเปิดสุ่มในกิจกรรมใหม่นะครับ เสียงผมอาจจะเปลี่ยนไปนะ เพราะว่าตอนนี้ไม่สบายนะครับหวัดลงคอนะครับ ในสองกิจกรรมอ่ะมันจะอยู่ตรงอันนี้มั้ง มันจะมีกิจกรรมถังซานนะครับ ที่กลับให้เรามาแลกเพิ่มนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมรายวันนะ ก็เก็บกระต่ายเนี่ย มันก็คือกระต่ายที่ก่อนหน้านี้นะ มันจะมีกิจกรรมมา ผมน่าจะยังไม่ได้อัดนะครับ ก็สามารถเอาอันเนี้ยมาแลกซ้ำได้นะครับ ผมก็แลกจนอันนี้หมดแล้วแหละ สมุดสุ่มนะครับ โอเค ก่อนเราจะไปสุ่มมันอยู่ตรงอันนี้ครับ อัญเชิญการ์ดวิญญาณนะ นี่เลยอันเนี้ย เป็นแบบจำกัดเวลาครับ เป็นระดับ ยู อาร์ นะ ผมได้ถังซานมาตัวหนึ่งนะครับ ตัวเนี้ยได้มาตัวหนึ่งแล้ว ตอนนี้ผมเลือกเป็นเสี่ยวอู้กับถังซานนะครับ อ่า เดี๋ยวเอาถังซานขึ้นก่อนแล้วกัน โอเค ประมาณนี้ อ่า ตัวผมมันมีร้อยหกใบนะ โอเค มาเปิดกันเลยดีกว่า ก็ถ้าใครเพิ่งเปิดมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ โอเค เกลือเลย โลแรก ไป โลต่อไป ไม่มีวี่แววสีทองเลยนะ เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห อันนี้คืออะไรครับ <laughs> มันเปิด ยู อาร์ ได้ เอส เอส อาร์ นะครับ ช่างมาแล้วกัน โอเค เปิดกันต่อ สีทองต่อเลยนะนี่อ่ะ โอ้โห หมาหงจิ้น มาหลุดเลทขนาดนั้นเลย อันนี้คือค่าความโชคดี ไม่รู้คืออะไรเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ ช่างมาแล้วกันเนาะ ไปครับต่อ อ๋อ เดี๋ยวนะ บันทึกผลลัพธ์ชั่วคราวไว้ก่อน อ๋อ มันการเปิดสิบครั้ง เอ้ย การเปิดห้าครั้งเดี๋ยว มันคือการันตีนะ ประมาณนั้นนะ แต่ว่ามันไม่ได้การันตีตัวหน้าตู้นะ ตีมาว่ะพี่ถังซาน โอ้ เสียงผม โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ ยืนยันผมรัด อ่า ให้เราเลือกอันนี้แล้วกัน โอเค เรียบร้อย ได้ถังซานมาแล้ว ปิดไป ตอนนี้เราเหลือหกสิบหกโลนะ หกสิบหกใบนั่นแหละ เฮ้ย สีทองมาอีกแล้ว ว้าว โอ้ ได้เสียอู้ แต่เป็นเอเดนานะ ไม่ใช่ใบที่เราตามหา เปิดกันต่อ เฮ้ย สีทองอีกแล้ว ก็ไม่ได้แย่นะนี่ ก็มาบ่อยจังเลย ต่อครับต่อ เริ่มไปมาแล้วสีทอง <laughs> เกลือ เฮ้ย มา มาอีกแล้ว โอ้โห ตัวอะไรวะเนี่ย โคตรเกลือ ต่อครับ วันนี้เป็นการเชิญ การันตีนะ โอ้ย เอาซื้อค่า เอายืนยันผลลัพธ์ชั่วคราวมาก่อนนะครับ เผื่อมันไม่มีตัวไหนแล้ว คงไม่เกลือขนาดนั้นมั้ง โอเคครับได้เสี่ยวอูนะครับ ว้าววิน่ารักอยู่ แจ่มไปเลย ยืนยันผมรับนะ โอเคครับ เป็นตัวแรกที่ผมได้นะ นี่ไงปลดล็อกด้วย ตอนนี้เราเหลือโอ้โลสุดท้ายเลยเนี่ย โอเคไป เฮ้ยสีทอง โอ้โห เสือ โคตรเกลือ ได้เสือระดับ เอส อาร์ แล้ว เอส อาร์ อะไรวะเนี่ย โอเคครับก็สุ่มสุดยอดเลย โคตรมหาเกลือ อ่าไปดูที่การวิญญาณนะครับ นี่ผมมีถังซานสองใบ เลื่อนขั้นตัวไหนได้เนี่ย อ๋อเลื่อนขั้นระดับ เอส อาร์ เป็น เอส อาร์ เหมือนจะไม่เกลือหรือเกลือก็ไม่รู้ นี่คือการ์ดของผมนะครับ ก็ไม่เชิงว่ามันเรียงหรือไม่เรียงอ่ะ เพราะว่ามันมีในนะอ่าแนะนำนะ เนี่ยมันเป็นแนะนำการจับคู่ ซึ่งตัวเกมนี้มันไม่ค่อยบอกระดับ เอส อาร์ เอ้ยระดับที่เราทำเป็น ยู อาร์ นะ ยู อาร์ หรือ ยู พี อ่ะอันเนี้ยมันบอกแค่ระดับ เอส อาร์ แล้วเราก็ต้องมาเอาตัวมาใส่นะแล้วมันไม่รู้จะเพิ่มค่า status ข้างล่างหรือเปล่านะ เอออันนี้ก็อ่ะต้องลองดูนะ ซึ่งผมได้ตัวของอันนี้มานะกระบี่นะทำเป็นอ่าบวกยี่สิบแล้วนะครับ แต่ก็ไม่ได้เก่งมาก วันนี้ยังสิบแปดอยู่เลย โอเค วันนี้ก็ประสบความสำเร็จนะ ได้สองตัว แต่ว่าก็ยังเลื่อนขั้นมันไม่ได้นะ มีของรางวัลเพิ่มไหมเนี่ย อ๋อ นี่ของรางวัลที่ผมไปล่าสัตว์วิญญาณนะครับ เออ อีกอย่างหนึ่งผมก็เล่นมาไกลนะ ตอนนี้ผมเป็น อ่าวงแหวนนี่แหละนะ เป็นกระบี่นะครับ นี่ กระบี่แล้วก็วงแหวนประมาณเนี้ย ออกสีม่วงๆแล้วก็ดำๆนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ยังเป็นเลเวลห้าเก้านะ เพราะว่าเซิร์ฟผมที่เล่นอยู่มัน อ่า อัพอีกทีวันที่ยี่สิบเอ็ดนะ เป็นเลเวลหกสิบนะครับ ก็รอไปก่อน ตอนนี้อัดอยู่วันที่สิบแปดนะ นี่ก็เป็นของที่ผมติดตั้งนะ ก็ได้จาก arena นะครับ ก็เก็บแต้มแล้วก็แลกมานะ มีส่วนไหนที่ยังไม่ได้อัพเพิ่มเติมก็กระดูกวิญญาณ เนี่ยประมาณนี้ สายเลือดกระดูกวิญญาณก็ได้ครบแล้วนะ ได้ขาดแค่นี้แหละที่อ่ายังไม่ได้นะครับ อ่า ประมาณนี้ มีคนเชิญไปเล่นเนาะอ่ะลองดูกันอ๋อ เป็น dungeon นี้นี่เอง โอเค ยังไม่ทันได้อะไรเลย จบแล้ว <laughs> คือมันน่าโหลดไม่ทันนะ เออ คอมมันช้านิดนึงอะอันนี้ยังไม่ลงคลิปใหม่นะครับ อันนี้คอมที่ผมเล่นอยู่เป็นคอมใหม่นะ ก็เป็นการ์ดจอ สี่ศูนย์หกศูนย์นะครับ แล้วก็อ่า ซี พี ยู เป็น Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย นะครับ อ่า เดี๋ยวรออะไรพร้อมกัน รอสิ่งผมกลับมานะครับ เดี๋ยวจะมีเกมใหม่เล่นแน่นอนนะ ก็จะเป็นเกมคอมเนี่ยนะครับ อ่า spoil ก่อนเลย กระบี่ผมก็ไม่ได้เก่งนะเออเอ้ยเนี่ยมีค้อนเฮ่าเทียนมาแล้วเนี่ย เป็นวิญญาณยุทธที่สองนะครับ ที่เพิ่งมามั้ง เราจะไปดูวิญญาณยุทธยังไงเนาะ เดี๋ยวลองไปดูกันนะ โอเคครับตายเลย อันนี้ผมก็รับรางวัลไปแล้วแหละมันเลยได้เป็นหัวใจมานะ นี่หมาป่า นี่ ไม่รู้ว่าตอนอัดมันจะสวยหรือเปล่านะครับอ่า โอเคไปครับช่วยเพื่อนกันไปเรื่อยๆนะเพราะว่าไอ้กระบี่นี้ที่ผมได้มาก็เพราะอ่า ท็อปเซิร์ฟมั้งเอออยู่ดีๆผมก็หลงเข้าไปในท็อปเซิร์ฟอะ แล้วก็ผ่านมานะ มันต้องใช้ท็อปเซิร์ฟจริงอะ ก็คือสายเติมนะครับถึงจะผ่านมาได้ โอเคแล้วผมก็เอาเอฟเฟกต์อ่าทำลายวงแหวนนะเออ ไม่รู้มันดีหรือเปล่านะเห็นมันเท่อยู่แล้วก็เอามาใช้กับตัวละครนะประมาณนั้น ปกติไอ้พวกลมที่มันตีออกมามันจะแรงมากนะครับ แต่อันนี้ เหมือนจะ ผมเก่งขึ้นมั้งเออประมาณนั้นนะปกติโดนทีเดียวก็จะตายนะตอนนี้ก็พอรอดอยู่นะเลือดเยอะอยู่ โอเคมีคอนเอาคอนห้าเทียมมาหลายคนแล้วนี่ตามทันไหมวะ โอเคหกเปอร์เซ็นต์นะ มันจะเหมือนมีมุมเอาไว้หลบไอ้เนี่ย ไอ้ ปีกอะไรเนี่ย แต่ผมตายวะ <laughs> โอเคไม่เป็นไรให้เพื่อนแบกไปนะนะ เรียบร้อย อ่าประมาณนี้กันเราออกจากทีมมันแป๊บนึง ทีนี้มีอะไรให้รับรับเปล่าเฮ้ยนี่ไงเราไปสุ่มมานะ ของที่ต้องรับเพียบเลย อันนี้เอาอะไรดีเนี่ย เฮ้ยตอนแรกผมใช้ไปหมดแล้วนะพวกเนี้ย คือเอาไปแลกแหละมันเลยหมดไว อันนี้คืออะไรเลือกเองนะระดับ เอ เอส อาร์ ทางซ่านดีครับนี่ จัดไปแล้ว อันนี้ปล่อยไว้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาทีหลังนะอันนี้ก็แลกได้ อย่าลืมมาแลกกันด้วยล่ะเออแล้วมันก็มีเวลาบอกนะครับเนี่ยประมาณห้าวันนะอาทิตย์หนึ่งแหละ มีตรงไหนปะเนี่ยที่ยังไม่รับ อันนี้ก็รับได้อีก ของเยอะแยะไปหมดเลย เก็บไปดูที่การ์ดดีกว่านะ ได้ทางซานมาแล้วก็ หลอมไปเลยครับ ยืนยันแล้วก็ใช้ตัวละคร อ่าตัวที่ไม่ค่อยได้ใช้แล้วกันนะเออ แบบ วับ นี่อย่างเท่เลยครับสวยโคตร อันนี้ค่าพลังโจมตีสองพันเจ็ดแล้วนะอันนี้แต้มสูงสุดของมันโคตรสูง ซึ่งเป็นค้อนใช่ไหมค้อนเราต้องแทนตัวไหนได้วะเนี่ย แทนตัวบนก็เป็นตัวฮิวอีกมันตรงนี้หายไปนะสล็อต ถอดไตรมุกไปดูก่อนนั้นแล้วก็ถังซานใส่ไป โอเคอ๋ออย่างนี้มันก็ใช้ได้ดิเราก็ถอดตัวนี้ทิ้งไปแล้วก็ใส่ตัวนี้แทน เพราะมันจะได้เป็นระดับ ยู อาร์ หมดเลย ก็น่าจะดีขึ้นมั้งแล้วก็ตีบวกไปอัปเกรดทั้งหมดเลย เลเวลสิบเอ็ดโอเค ผมว่าจะอัพอันนี้เพิ่มให้มันเป็น ยี่สิบนะตีบวกได้ป่ะ สามารถแลกได้นะ ห้าสิบเอ็ดเลย โอเคขาดอีกยี่สิบห้านะถึงจะบวกเป็นบวกยี่สิบ ไม่เป็นไรเออเราสามารถเปลี่ยนวิญญาณยุทธได้ปะเนี่ย อ๋อเปลี่ยนวิญญาณยุทธนะเดี๋ยวลองเปลี่ยนวิญญาณเงินคามก่อนนะ โอเคมา แล้วเราสามารถทำอะไรได้มั้งเนี่ย เราจะไปดูวิญญาณยุทธอื่นได้ปะ วิญญาณยุทธ คูลดาวสองนาทีอ๋อจะเปลี่ยนไม่ได้ โอเคกดข้างบนได้อยู่นะไปลองไปดูนะ สู่มิติมายาน่าจะมาแล้วแหละ วิญญาณยุทธค้อนเฮ่าเทียนนี่ไงอยู่นี่อยู่ตรงกระบี่พอดีเลย นี่ครับ เราลองเอามาดูไหม มาดูดมา โชค เรียบร้อยครับค้อนฟ้าใสโอ้โหแปลไทยนะ โอเคออกจากมิติมายา เราต้องเปลี่ยนวิญญาณยุทธอ่า รอสิบสองวินะแป๊บหนึ่งนะ เรียบร้อยครับตอนนี้เราเปลี่ยนวิญญาณยุทธแล้วนั่นเอง ลองดูหน่อยดิเป็นไง วูบวูบค้อน โอ้ไอ้วงนี้ผมต้องไปหาเพิ่มนะ คือมันไม่ต้องหาเพิ่มก็ได้นะคือเราไปใส่พวก วงแหวนวิญญาณก็ได้นะ เดี๋ยวดูกันมาใส่ได้ปะ แทนที่ เอามันสูงสุดอะ หรือว่าต้องไปหาใหม่มันนะ <laughs> จำไม่ได้เหมือนกันนะน่าจะต้องไปกดล่าใหม่นะ เอาสูงมาก่อนนะแทนที่ไป อ่าห้าพันนะเยอะสุดโอเค อีกอันหนึ่งก็สีทองหมื่นสอง ตัวอย่างอันนี้ก็มารับเพิ่มได้นะมันก็เหมือนเป็นการปั๊มดีๆนี่แหละ ถ้าเราเปลี่ยนทุกสายเราก็ได้เพชรฟรีๆนะเนี่ย เก็บวงแหวนวิญญาณอะ แต่ไม่รู้มันจะจำกัดต่อ ไอ ดี ป่ะ โอเคไหนดูดิเป็นไงเท่เปล่า วูบค้อนเฮ่าเทียน เย้ โคตรเท่เลย เนาะแจ่มไปเลยนะเนี่ย โอเคครับ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับการมารีวิวเกมถังซาน แล้วก็การมาดูกิจกรรมใหม่ๆนะ ก็มีประมาณนี้แหละมั้ง ถ้ามีอีกก็คงเป็นอ่า dungeon ตรงนี้แล้วกันนะ อ่าดูตรงไหนวะ แผนที่โลก น่าจะเป็นนี้นะ เมืองสังหารนะเดี๋ยวลองไปดูนะอยากจะปิดคลิปสักหน่อยเถอะ เรา warp ไปตรงไหนได้ไหมเนี่ย ตรงไหนดีอะ จุดศูนย์กลางนี่ปะ เนี่ยเป็นเมืองสังหารนะ ก็เป็นดินแดนของเทพซิวหลวงมั้งอืม น่าจะใช่นะครับ ผมจะพาไปดูไงอ่ะ มันก็ดูแหลกๆนะ <laughs> เป็นไฟเป็นลาวานะ ประมาณเนี้ย โอเค แหลกอยู่แหลกอยู่ ตรงนั้นไปดูได้ปะเนาะ นั่นแหละใช่นะมั้ง อุ้ย มันลงไปได้กันเนี่ย โอเค ก็สวยอยู่นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับการมารีวิวกิจกรรมถังซานใหม่นะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ ใครมีอะไรสงสัยหรืออยากแนะนำอะไรก็ลองคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ คลิปนี้ถ้าเสียงผมแปลกๆไปก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วกันครับ บ๊ายบาย เจอกัน